โค้ชพลังจิต 7D วิวัฒน์ จิตเหนือสำนึก ท่านอาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุขครูทางจิตวิญญาณยุคใหม่ 6 ขั้นตอน กายทิพย์ จากหนังสือชื่อกายทิพย์แปลโดยคุณศิครินทร์ นำบางส่วนมาเผยแพร่ไว้ในที่นี้ ขั้นตอนที่ 1 คือตั้งเป้าหมายกล่าววาจาระบุเป้าหมายที่จำเพาะเจาะจงที่สุดเท่าที่จะทำได้เป้าหมายของคุณ อาจจะเป็นการเพียงการฝึกฝนตามกระบวนการนี้และพัฒนาความเชี่ยวชาญการถอดกายทิพย์เท่านั้น กล่าวอีกนัยหนึ่งว่าคุณต้องการเพียงแค่ มองภาพโดยรวมของอดีตชาติหรือเข้าไปค้นหาความรู้ช่วงหนึ่งของอดีตชาติอย่างลึกซึ้งเป้าหมายของคุณอาจจะเป็นการสำรวจประสบการณ์ในอดีตชาติที่เชื่อมโยงมาถึงสถานการณ์ที่ต้องเผชิญอยู่ในปัจจุบันขั้นตอนที่2คือเข้าสู่ภวังค์ลึกด้วยการทำให้มืออยู่ในสภาวะที่ไร้น้ำหนักนะด้วยการทำให้มืออยู่ในสภาวะไร้น้ำหนักมันก็ตั้งเป้าหมายขึ้นแล้วก็ให้คุณนั่งในท่าที่สบายที่สุด หลังจากนั้นก็วางมือสองข้างลงบนต้นขาหลับตาแล้วก็เริ่มสำรวจร่างกายของตนเองตั้งแต่ศีรษะไปจนถึงปลายเท้า ขณะเดียวกัน ก็ขจัดความเครียดที่มีอยู่ออกไปให้หมดสิ้นเมื่อสำรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วสูดลมหายใจลึกๆช้าๆติดๆกันสักครู่สั้นๆจับจังหวะลมหายใจให้เป็นรูปแบบที่ต่อเนื่องขณะนั้นให้คุณนับถอยหลังจาก10ลงมาถึง1ตามลำดับ เมื่อนับเสร็จแล้วจังหวะในการหายใจของคุณจะยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องให้คุณใช้จิตจับที่มือซึ่งวางอยู่บนต้นขาทั้งสองข้างสังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้นในขณะนั้นเป็นพิเศษเช่นว่าอบอุ่นกว่าเดิม มีอาการเสียวแบบปรับชาหรือว่าหนักกว่าเดิม ขึ้นมากภายหลังที่ใช้จิตจับอยู่ตรงนั้นเป็นครู่หนึ่งคราวนี้ก็ให้ใช้จิตจับแต่เฉพาะมือขวาเพียงข้างเดียวพยายามสร้างจินตนาการว่าขณะนี้มือข้างนั้นไร้น้ำหนักลงทุกขณะสร้างจินตนาการคล้ายกับว่ามีพลังอ่อนโยนที่กำลังหนุนเนื่องอยู่ในฝ่ามือข้างนั้นพลังดังกล่าวกำลังดันให้มือขวาของคุณลอยตัวขึ้นทีละนิดทีละน้อยทีละน้อยขึ้นสู่หน้าผากขณะที่มือข้างขวากำลังลอยขึ้นอย่างช้าๆจงอนุญาตให้จิต ของท่านเข้าสู่ภวังค์ลึกและจากนั้นก็ให้ดวงจิตถอดออกจากร่างกายของคุณได้ขณะที่มือข้างขวากำลังยกสูงขึ้นเรื่อยๆนั่นเองให้คุณกล่าวคำอธิษฐานว่าเมื่อฝ่ามือของข้ากระทบหน้าผากข้าจะเข้าสู่ ห้วงลึกแห่งภวังค์ขณะเดียวกันนั้นก็ให้มือข้างขวานั้นเลื่อนลงมาที่ต้นขาอย่างช้าๆ และภวังคจิตจะเปิดทางให้แก่กายทิพย์เมื่อกายทิพย์ละจากกายเนื้อข้าจะ มีสตินึกรู้ได้ตลอดเวลา ทั้งจะดำรงอยู่อย่างมั่นคงปลอดภัยข้าจะได้รับการคุ้มครองด้วยพลังอันทรงอานุภาพและได้รับการนำพาเข้าสู่มิติแห่งจักรวาลข้าจะสามารถกลับสู่กายเนื้อได้ทุกนาทีที่ต้องการซึ่งเมื่อกลับเข้าร่างแล้วข้าก็จะยังคงอยู่ในสภาวะของการถูกสะกดจิตแล้วก็จะลงมือนับตั้งแต่1 ถึง 5คุณจะต้องให้เวลาระหว่างที่มือลอยอยู่ในอากาศเช่นนั้นจนกว่ามือของคุณจะสัมผัสกับหน้าผากแล้วจึงกล่าวคำอธิษฐานต่อไปว่าบัดนี้ข้าได้เข้าสู่ภวังค์แห่งการสะกดจิตและพร้อมที่จะถอดกายทิพย์ออกจากร่างขณะเดียวกันข้าก็จะอนุญาตให้ฝ่ามือลดระดับ จนวางบนหน้าขาได้ดังเดิมจากนั้นก็ให้มือของคุณเลื่อนลงสู่ตำแหน่งบนต้นขาอีกครั้งหนึ่ง ขั้นตอนที่ 3 ถอดกายทิพย์ เมื่อมือของคุณกลับมาวางบนต้นขาอีกครั้งให้จับสังเกตดวงจิตที่ค่อยๆลอยขึ้นจากร่างช้าๆคุณจะสามารถมองเห็นกระบวนการถอดกายทิพย์ได้ด้วยการสร้างมโนภาพเห็นภาพเห็นกายทิพย์ที่เป็นหมอกที่มีแสงเรืองๆค่อยๆเคลื่อนออกและลอยตัวอยู่เหนือกายเนื้อที่ยังคงอยู่ในท่าที่ผ่อนคลายสัมผัสความรู้สึกที่ว่าบัดนี้มีรังสีอันทรงพลังห่อหุ้มตัวตนทั้งหมดของคุณไว้และกล่าวคำอธิษฐานดังนี้บัดนี้ข้าได้ออกมานอกอยู่นอกกายเนื้อแล้วและได้รับการห่อหุ้มคุ้มครองด้วยพลังจักรวาลอันบริสุทธิ์พลังจักรวาลที่ห่อหุ้มกายทิพย์ของข้าในขณะนี้ได้ห่อหุ้มกายเนื้อของข้าไว้ด้วยจะปกป้องคุ้มครองและเพิ่มพลังให้แก่ข้าให้แก่กล้าขึ้นขณะที่กายทิพย์ออกเดินทางสู่จักรวาลและบัดนี้อาณาจักรเบื้องบนได้สนองรับต่อการเดินทางของข้าแล้ว ขั้นตอนที่ 4 เลื่อนขึ้นสู่จักรวาล Cosmic Ascension ในขั้นตอนที่สำคัญยิ่งของกระบวนการนี้คือเป้าหมายเนี่ยคือจะถูกแบ่งออกเป็น2ประการเลยนะ ประการแรกก็คือเพื่อให้กายทิพย์ได้เคลื่อนสู่อาณาจักรคลังข้อมูลแห่งจักรวาลซึ่งจะรู้ได้จากแสงสว่างที่เจิดจ้าประกอบด้วยแสงสีต่างๆที่หมุนรอบอยู่โดยรอบ ประการที่2คือเพื่อรวบรวมข้อมูลต่างๆซึ่งเคยเป็นประสบการณ์ในอดีตชาติมาก่อนนี่การเลื่อนขึ้นสู่จักรวาลประกอบแล้ว ก็จะปกติแล้วจะประกอบด้วยการตระหนักรู้ว่าจะต้องมีเทวทูตเป็นผู้นำกายทิพย์ของเทวทูตจะห่อหุ้มด้วยแสงสีม่วงเสมอ เพราะฉะนั้นการปรากฏกายทิพย์ของเทวทูตเนื่องมาจากการที่คุณได้กล่าวคำยืนยันในความตั้งใจที่จะเดินทางสู่มิติแห่งจักรวาลด้วยความประสงค์ที่จะขอรับข้อมูลเกี่ยวกับประสบการณ์ในอดีตชาติ ซึ่งการกล่าวคำยืนยันจะต้องประกอบด้วยข้อความต่อไปนี้ข้าพร้อมแล้วที่จะเคลื่อนเข้าสู่อาณาจักรอันเป็นขุมคลังข้อมูลแห่งจักรวาลข้ามีความตั้งใจที่จะให้ตนเองได้รับความรู้อันเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วในอดีตชาติเพื่อเพิ่มพูนสติปัญญาบัดนี้ขอเชิญเทวทูตแห่งจักรวาลผู้ทรงอานุภาพพร้อมเดินทางไปกับข้าตลอดการค้นหาประสบการณ์ครั้งนี้ประสบการณ์ของการเคลื่อนกายทิพย์ ขึ้นสู่มิติแห่งจักรวาลนั้นคุณจะสัมผัสความรู้สึกคล้ายถูกอุ้มให้ลอยขึ้นสูงขึ้นอย่างนุ่มนวลตอนแรกคุณก็จะผ่านไปในความมืดจากนั้นก็จะเข้าสู่มิติที่เต็มไปด้วยแสงสีหลากหลาย ขั้นตอนที่ 5 กายทิพย์เดินทางกลับเมื่อจะยุติการเดินทางคุณต้องยืนยันความตั้งใจที่จะกลับมาหากายเนื้อที่ยังคงผ่อนคลายรออยู่เบื้องล่างให้คุณสัมผัสความรู้สึกอีกครั้งว่าได้มีการปรากฏตัวของเทวทูตผู้นำทางกลับคืนลงมาสู่เบื้องล่างแล้วก็พาคุณกลับเข้ากายเนื้ออย่างปลอดภัยขณะที่กายทิพย์ของคุณเข้าสู่กายเนื้อนั้นดวงจิตของคุณก็ยังคงดิ่งลงเข้าสู่ภวังค์ลึก ขั้นตอนที่ 6ประมวลเหตุการณ์และสรุปผลขณะที่ยังคงอยู่ในภวังคจิตนั้นให้คุณทบทวนประสบการณ์ที่ได้รับมาสั้นๆหลังจากนั้นแล้วก็ให้คุณกล่าวถ้อยคำต่อไปนี้ ภวังค์อันล้ำลึกลึกล้ำนี้จะถูกถอดถอนด้วยการนับ1ถึง5และจากนั้นข้าจะสามารถระลึกรู้ถึงประสบการณ์หลากหลายที่ได้พบเห็นมาระหว่างการเลื่อนขั้น ขึ้นสู่จักรวาลของกายทิพย์ข้าจะมีความเข้าใจในความสำคัญของประสบการณ์นี้และจะใช้ความรู้ที่ได้รับมาให้เป็นประโยชน์ในการสร้างสรรค์ความมั่นคงทางสติปัญญาความสามารถและพลังอำนาจให้แก่ชีวิตเมื่อนับ1ถึง5ให้คุณสร้างความรู้สึกตื่นตัวให้เกิดขึ้นที่จริงแล้วหนังสือเกี่ยวกับการเดินทางของจิตมีมากมายนะแต่ในภาคภาษาไทยแล้วขอยกย่องและขอขอบคุณจากใจจริงอย่างลึกซึ้งกับคุณศิครินทร์ที่ได้แปลงานชิ้นนี้ออกมาเป็นหนังสือกายทิพย์ให้คนไทยได้อ่านอย่างไรก็ตามวิธีการของโจ เฮสเลส ที่กล่าวมานี้ยังเป็นวิธีการที่ยากสำหรับผู้คนในยุคสมัยปัจจุบันอยู่มากหนังสือเล่มใหม่ หนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ไม่ได้แปลเป็นภาษาไทยชื่อ Soul Traveler A Guide to Out of Body Experience and the Wonder Beyond โดย Albert Taylor เป็นเรื่องราวการเดินทางของกายทิพย์เข้าไปในมิติต่างๆรวมถึงเทคนิคการถอดกายทิพย์ ทุกวันนี้ก็มีชาวต่างชาติ ต่างภาษาต่างประเทศน่ะนำเรื่องการถอดกายทิพย์หรือเชื่อมมิติเนี่ย เพื่อให้เข้าถึงจิตใต้สำนึกและเชื่อมกับจิตเหนือสำนึกมากมายไม่รวมถึงการปฏิบัติของครูบาอาจารย์ในสายวิปัสสนาและกรรมฐานต่างๆที่ท่านมีความรอบรู้ในเรื่องนี้ ข้อดีของการ ทำวิธีการนี้ก็คือจะช่วยย่นระยะเวลาในการฝึกฝนให้สั้นลง ถ้าเป็นหลักสูตรการฝึกกายทิพย์ที่ภูเขาหิมาลัยดินแดนทิเบตมีหลักสูตรชื่อว่า The Spiritual Jumping in Himalaya จัดขึ้นปีละครั้งเป็นประจำทุกปีในช่วงเดือนเมษาถึงเดือนพฤษภาผมจะพาเข้าถึงถ้ำเร้นลับเพื่อทำสมาธิและถอดกายทิพย์เป็นการฝึกฝนแบบทิเบตโบราณประมาณ10วันแต่ละท่านจะได้รับประสบการณ์ที่หลากหลายและแตกต่างกันไป